คำที่เราอาจจะพูดผิดแต่ไม่รู้ตัว มีคำอะไรบ้างไปดูกันดีกว่า Development development นะคะ อันนี้พอสังเกตหลาย ๆ คนนะคะ ที่พอเคยได้ยินมานะ จะอาจจะลง stress ผิด stress stress นี่หมายถึงน้ำหนักเสียงเราอะค่ะ ที่เราไปลงนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ sunny sunny ซึ่งหมายถึงแบบโอ้พระอาทิตย์แบบมีแสงแสงอาทิตย์เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดตรงนี้ผิดก็คืออาจจะเป็น sun เราพูดสั้นๆเลย sun แล้วก็นิ่งไปลง stress ตรงนี้ ก็จะเป็น sunny นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของวาง stress ผิดที่นะคะ ของ development นะคะพอจะสังเกตว่าไปลง stress อะค่ะ ตรงอันท้ายตรง ment เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ stress ก็คือต้องลงเสียงเยอะๆค่ะ ตรงกลางเลย development นะคะ develop นะคะ ลองไปฝึกกันนะคะ ถ้ามีใครมีคำถามเรื่อง stress ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ตอนท้ายคลิปได้เลยนะคะคำที่สองคำนี้ยากมากๆ คือเอาจริงๆนะ ถ้าพาวไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน เราต้องอ่านเฉยๆอะพูดผิดแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสเนาะ อันเนี้ยถ้าอ่านอ่านเฉยๆ จะอ่านว่า genre เนาะ genre genre ค่ะ genre จะอ่านว่า genre แต่ว่าผิดค่ะ มันออกเสียงว่า genre genre นะคะ อันนี้ genre ของเพลงว่าชอบเพลงประมาณไหนนะคะ อันนี้จะเป็นคำว่า genre genre comfortable comfortable ต่อมาคำนี้ค่ะพาวเห็นstress ที่ผิดอะค่ะ จะเป็น table นะคะ ก็จะเป็น comfort comfort แล้วก็ table comfort table นะคะ อันนี้ก็คือไปออก stress ตรงคำว่า table นะคะ ซึ่งคำนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโต๊ะเลยนะคะ มันจะแปลว่าอยู่สุขสบายอยู่แบบ comfortable นะคะ มันจะออกเสียงว่า comfortable comfortable นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเอาถูกต้องนะคะ เขาต้องออกเสียงว่า comfortable comfortable แต่ไม่พาวไม่เคยได้ยิน native speaker เสียเวลามาพูดแต่ละ syllable ขนาดนั้นนะคะ พอเองก็ไม่พูดนะ พอก็พูดว่า comfortable comfortable แบบนี้เลยนะคะคำนี้ยากมากมาก ยากมากจริงๆนะคะ บางทีพาวอ่านแล้วแบบเหมือนมันเป็นคำที่เราต้องมานั่งคิดอะอย่างเช่นพอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะ รู้จัก RCE ไหม จริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนพอออกเสียงว่าอาคายพอไม่รู้ เพราะไม่ใช่ภาษาของพอเนาะ มันออกเสียงว่า RCE ใช่ไหม อันนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่ถ้าไม่คิดอะออกเสียงผิดแน่นะคะ ออกเสียงว่า kernel kernel ไม่ใช่ colonel ไม่ใช่นะคะ แต่ kernel kernel ส่วนอันนี้ยากมากตรงที่ไหนนะคะ เราอาจจะเห็นว่าโอ้มันเป็นคำทั่วไปไม่ยากหรอก แต่ว่าตัว L มัน silent ไม่ได้ออกเสียงนะคะ ตัว L นะคะ เพราะฉะนั้นมันออกเสียงว่า talk talk นะคะ หลายคำในภาษาอังกฤษที่ตัว L มัน silent ก็คือไม่มีเสียงอย่างเช่น should, would, could นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกคำหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือจะเป็น talk talk ต่อมาอันนี้เป็น silent P นะคะ P ไม่มีเสียงนะคะ ซึ่งตัว P พอแจ้งเพิ่มอีกนิดนึง ถ้ามันตกท้ายนะคะ PS PN PT นะคะ ถ้ามันเป็นเริ่มต้นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ตัว P ไม่มีเสียงนะคะ อย่างเช่นอันนี้เอง อันนี้จะออกเสียงว่า psycho psycho ให้คิดภาพว่าตัว P ไม่อยู่นะคะ ถ้าเราต้องเขียนอย่าลืมตัว P นะ แต่ว่าเวลาพูดทำเหมือนไม่เห็นตัว P เป็น psycho นะคะ คล้ายๆของภาษาไทยอะค่ะ อย่างเช่น เหตุผล เหตุผล เราไม่ได้อ่านออกมาว่าเหตุผลใช่ไหมคะ เราออกว่าเหตุผลนะคะ แต่ว่าเวลาเขียนก็ต้องมีทุกอักษรนะคะ คล้ายๆกัน ต่อมาอันนี้ silent W ไม่มีเสียงนะคะ ตัว W จะออกเสียงว่า sword sword นะคะ ไม่ใช่ sword นะคะ No, it's sword นะคะ แปลว่ามีดนั่นเอง มีดยาวนะคะ ที่เขาใช้แบบ fighting อะ knights fighting นะคะ pronunciation pronunciation นะคะ ไม่ใช่ pronunciation อันนี้ยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้ดูตัว spelling ตัว spelling จะเป็น nun เหมือนนัน เหมือนพระแม่ชีนะคะ เหมือนกันให้พูดคำนี้ก็เป็น pronounce pronunciation pronunciation country country ไม่ใช่ country นะคะ country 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 อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ยากมาก ๆ เลยนะคะทำให้ภาษาอังกฤษชอบทำให้มันสับสนอีกแล้ว โอเค ส่วนคำนี้มันจะมี woman กับ women นะคะ อันที่เป็น plural กับ singular หมายถึง ถ้าเราพูดถึงผู้หญิงคนเดียว เราจะใช้คำว่าตัว singular ซึ่งคือ woman woman นะคะ จะเป็นตัว WO นะคะ woman นะคะ ส่วน plural จะเป็น women women สะกด WO เหมือนกันแต่ออกเป็น WI นะคะ ให้จำตรงนี้ ถ้าเป็นตัว plural คือ women women woman woman women women <laughs> ไปท่องเอานะคะ ไม่ง่าย พูดเลยว่าไม่ง่าย steak steak นะคะ ก็คือใครชอบกินสเต็กบ้างนะคะ สเต็กอะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าไปต่างประเทศพอจะเห็นเยอะนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยพูดถูกนะคะ อันนี้ แต่พออยากจะ add มาในคลิปเพื่อมีคนท่านไหนพูดผิดแล้วแบบโอ้จะไปช่วยเขาได้นะคะ พอได้ยินหลายคนพูดว่า stick stick นะคะ ซึ่งมันออกเสียงว่า steak steak นะคะ อันนี้พอเคยได้ยิน purchase chase นะคะ ซึ่งผิดเราออก stress ผิดนะคะ มันจะต้องเป็น purchase purchase นะคะ ตัว stress อยู่ตอนต้นนะคะ purchase นะคะ purchase. Today I'm going to go to the mall to purchase a new smart TV นะคะ อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ tricky นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่พอจะได้ยินว่า exam exam ซึ่งไม่ใช่นะคะ มันจะออกเสียงเหมือนให้นึกภาพไข่นะคะ exam exam มันจะเป็นเหมือน E G G exam นะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงว่า Today I have a finance exam that I'm studying for right now. อันนี้พอได้ยิน stress ผิดอีกแล้ว แล้วก็เป็นการอ่านผิด เพราะว่าภาษาอังกฤษมันซับซ้อนอีกแล้ว ก็คือเห็นยังไงไม่ได้อ่านอย่างนั้นเสมอไปนะคะ อันนี้พอได้ยินว่า national national นะคะ แต่มันออกเสียงว่า national national. Let's go to the national park. หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวพอจะไปหาคำเพิ่มเติมนะคะ ที่พอรู้สึกว่าพอเคยได้ยินผิดหรืออะไรเงี้ย เพื่อที่จะมาแบบบอก pronunciation นะคะ ให้มันถูก ขอบคุณที่มาชมคลิปของ Praowerly Channel วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย Have a good day.